คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสกันอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนล่าสุดนะคะน้องลิซ่าได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในร้อยผู้หญิงที่ฮอตที่สุดในวงการภาพยนตร์และก็ทีวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายชื่อยอดนิยมของ ไอ เอ็ม ดี บี ค่ะร่วมกับนักแสดงสาวมากความสามารถคนอื่นๆยินดีด้วยค่ะเต้าลิสว้าวแล้วเมื่อไรล่ะคะเต้าลิสจะรับงานแสดงอีกนะคะเดี๋ยวเรากิจกรรมกลุ่มแบบว่าลงตัวก่อนแอดคาดว่าน้องลิซ่าไม่พลาดแน่นอนค่ะต่อมาค่ะสำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะน้องลิซ่าได้รับ อาร์ ไอ เอ เอ ทั้งระดับ Gold และก็ Platinum นะคะที่ผ่านมาจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้การรับรองมาแล้วสี่รายการนะคะในสหรัฐอเมริกาซึ่ง Money ค่ะได้ทั้ง Gold และก็ Platinum เลยนะคะและลิซ่าได้ระดับ Gold และก็ Rockstar ได้ระดับ Gold ค่ะระดับ Gold ต้องมียอดขาย ห้าแสน หน่วยค่ะแล้วก็การรับรองระดับ Platinum ต้องมียอดขายหนึ่งล้านหน่วยซึ่งถ้าหากว่าน้องลิซ่ามีการส่งคำขอไปยัง อาร์ ไอ เอ เอ อีกน้องลิซ่าก็จะสร้างสถิติใหม่นะคะในฐานะศิลปินเดี่ยว เคป๊อปที่มีการรับรอง อาร์ ไอ เอ เอ มากที่สุดนั่นเองค่ะยินดีกับเต้าลิด้วยนะคือถ้าหากว่าลูกสาวจะมาขิงสถิตินี่ก็คือเยอะมากมายนะแต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยเห็นน้องลิซ่าโพสต์เลยนะคะซึ่งการรับรองของ อาร์ ไอ เอ เอ นะคะอันเนี้ยมันจะต้องเสียเงินในการขอประมาณนั้นเพื่อนๆซึ่งถ้าหากว่าเป็นสมาชิกหรือว่า member นะคะเขาจะคิดเป็นเงินไทยก็เสียประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ถ้าไม่ใช่ member ก็จะเสีย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะสมัคร member ก็มีค่าใช้จ่ายอีกต่างหากน้องลิซ่าอาจจะไม่ได้ขอไปนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อวานก็คือมีการขิงๆกันอยู่เนาะต่อมาค่ะแบรนด์ที่ custom ให้กับน้องลิซ่านะคะสำหรับชุดโชว์เดี่ยวที่เพิ่งผ่านมาล่าสุดนั่นเองก็ได้มาลงรูปภาพน้องลิซ่าค่ะรอบนี้เป็นสีเปลือกมังคุดนะคะเป็นชุด custom จากเฟนดินั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นตำนานสืบไปเพราะว่าทางแบรนด์นะคะมีการพูดถึงน้องลิซ่าตลอดนี่ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะก็ยังเอารูปภาพน้องลิซ่ามา rerun เลิศมากมายและช่วงนี้นะคะสำหรับ Vogue Japan นี่ดูเหมือนว่าจะมีการโปรโมทน้องลิซ่าบ่อยนะคะเนี่ยเอ เอ เอ ไม่แน่ใจว่าอย่างไรไปไปมามาจะมีการถ่ายนิตยสารคู่กับพี่เคนทาโร่งี้หรือเปล่าให้ได้ฟินกันต่อเป็นภาคต่ออันนี้แอดหวังนะคะแม่ๆล่าสุดเขามาหวีน้องลิซ่าอีกแล้วนะคะสำหรับชุดเต้าลาบูบูคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะต่อมาค่ะนี่คือ LISA X Bershka นะคะเป็นร้านค้าปลีกที่ขายเสื้อผ้าหนึ่งในนั้นก็คือน้องลิซ่าค่ายลาวของเรานะคะเอาเสื้อผ้า Alter Ego ไปลงนั่นเองนะขอให้ขายดิบขายดีนะคะเต้าลิสคุณอาชีค่ะได้มาขิงคอลเลคชัน Line Beauty ของทาง แอล วี นั่นเองเนาะอุ้ยเปิดออกมาคือสวยมากค่ะซึ่งน้องลิซ่าของเรานี่จะได้ขึ้นปก Marie Claire ก็รอติดตามว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะคนก็สวยค่ะเครื่องสำอางก็สวยแล้วก็มาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลุยส์วิตตองให้ได้ชมกันไปเลยเบ้าหน้าคุณพี่เขาก็ปังอยู่แล้วนะคะเนี่ยหรือว่าจะเป็นพี่นุ่นนะคะล่าสุด เอฟ ซี เต้าลีตัวจริงตัวจริงค่ะก็ได้มาทดลองสีลิปสติกในคอลเลคชันใหม่ที่น้องลิซ่ากำลังจะมี Special Beauty Issue กับ Marie Claire Korea ด้วยเรียกได้ว่าลุคคือโซจึ้งมากเลยค่ะพี่นุ่นแบบเป็นสาวมั่นอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยดูจากสี influ หลายท่านนะคะดูเหมือนว่าจะถึงมือแล้วเลยทีเดียวนะคุณพลอยหอวังก็มานะคะพี่นุ่นคุณอาชิมากันรัวๆค่ะแล้วก็มีสีแดงด้วยเนาะโอ้ ปากพี่นุ่นก็คือทาสีแดงคือเลิศเวอร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ไม่พลาดนะคะถ้าหากว่านิตยสารของน้องลิซ่าออกมานี่พี่นุ่นก็คงไม่พลาดอีกเช่นกันค่ะน่ารักมากมายดูเหมือนว่าล่าสุดนะคะสำหรับลิซ่า X La Beauty ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสน้องเพื่อนๆ X ลิซ่านี่นะคะดูจากเฉดสีที่น้องลิซ่าบอกว่าจะขึ้นปกใช่ไหมสี่สีนะคะเปิดให้ pre-order แล้วมันก็ช่างสัมพันธ์กับอายแชโดว์เนาะเพื่อนๆที่มันจะมีสีหลากหลายโทนนะคะแต่ว่าก็ได้เห็นว่าอายแชโดว์ที่ทางแบรนด์เนี่ยมีสีเหล่านี้หรือเปล่านะแต่ว่าพอเอามาเปรียบเทียบนะคะกับสีปกของน้องลิซ่าแอดว่าก็เข้ากันมากๆเลยเนาะน่าจะทำให้เข้ากับเครื่องสำอางด้วยนะคะก็เลยเลือกสีปกมาแนวๆนี้ค่ะอย่างไรก็รอภาพ spoil ได้เลยจ้าสำหรับ แอล วี นะคะเป็นไงจากโพสต์รูปภาพขิงนะคะไอเราก็นึกว่าอุ้ยน้องลิซ่าจะไม่ได้แคมเปญอะไรแล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าก็แอบลุ้นค่ะว่าลูกสาวจะมีแคมเปญอะไรแต่ว่าอ๋อสุดท้ายแล้วมันก็คือเป็นการรอระยะเวลานั่นเองค่ะน้องกำลังซุ่มทำงานอยู่เนาะแล้วก็นู่นนี่นั่นก็อาจจะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่ารอเวลานั่นเองค่ะหนึ่งกันยายนนะคะเขาบอกว่าจะปล่อยปกนี้ที่น้องลิซ่าขึ้น Marie Claire รอติดตามได้เลยเป็นการขึ้นปกเครื่องสำอางในรอบหลายปีเลยนะคะเนี่ยตั้งแต่ แม็ก นะคะเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่ง House Ambassador ของ แอล วี แล้วก็พ่วงตำแหน่งของลายเครื่องสำอางด้วยนะคะก็ปังเด้อสาวดังนั้นรอจับตามองได้เลยค่ะโหแล้วก็ล่าสุดค่ะสำหรับ แอล วี Line Beauty ลายเครื่องสำอางใช่ไหมคะซึ่งบอกว่าน้องลิซ่าจะมีการขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire โดยจะมีการปล่อยหนึ่งกันยายนค่ะก็รอติดตามพูดถึงเครื่องสำอางนิดหนึ่งนะคะแม่ๆเขาบอกว่า La Beauty ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสนี่นะคะลายเครื่องสำอางคอลเลกชันแรกในประวัติศาสตร์ของแบรนด์หลุยส์วิตตองค่ะเสริม portfolio ให้ครอบคลุมมากขึ้นจากแฟชั่น accessory และก็น้ำหอมสู่ตลาด beauty มีการวางตำแหน่งหลุยส์วิตตองให้เป็นแบรนด์ที่ครอบคลุมทั้งด้านไลฟ์สไตล์และก็ความงามอย่างครบวงจรซึ่งเห็นบอกว่าการรุกตลาด beauty นะคะมีการเปิดตัวไลน์ makeup La Beauty ลิปสติกแท่งละ ห้าพันหกร้อย บาทนะแม่โอ้โห ค่าลิปสติกก็คือขาอ่อนหวบกันเลยทีเดียวจ้ะซึ่งเขาบอกว่าลายเครื่องสำอางแรกของ แอล วี นะคะก็คือได้คุณแพทแมคแกรดซึ่งข้อมูลตามวิกิพีเดียนะคะพี่เขาก็คือเป็นช่างแต่งหน้าชาวอังกฤษค่ะได้รับการขนานนามว่าเป็นช่างแต่งหน้าที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกของนิตยสาร Vogue และก็นักวิจารณ์คนอื่นๆในปี สองพันสิบเก้า เธอยังถูกรวมอยู่ในรายชื่อ หนึ่งร้อย บุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดของ Times ค่ะซึ่งเขาบอกว่าพี่คนนี้แหละค่ะมาเป็นคนออกแบบซึ่งทาง Vogue เนี่ยเคยขนานนามให้เธอว่าเป็น makeup artist ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกโดยคอลเลกชันแรกประกอบไปด้วยลิปสติก ห้าสิบห้า เฉดสี ลิปบาล์ม สิบ เฉดสี อายแชโดว์ แปด palette กำหนดเปิดตัว ยี่สิบเก้า สิงหานี้นะคะการแต่งหน้าใดๆแอดก็คาดว่าน่าจะเครื่องสำอางอันนี้แหละค่ะน่าจะมาจากคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวนั่นเองนะนิตยสารปล่อยหนึ่งกันยาค่ะเครื่องสำอางจะมา ยี่สิบเก้า สิงหานี้นะคะอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสกันอีกแล้วค่ะ